เออดีแล้วให้ลูกกินนะ
แซ่บบ่
มันละลาย
แซ่บอยู่บ่ บุญเพ็ง ขัวเองนะ ขัวที่หลอกก็เป็นบาทนี่
อืม ไปขุดเองแล้วก็มาขัวเองเนาะบุญเพ็ง
คือไอแตกแต่ว่า
มันที่เศร้าแล้วนายเตะ
เจ้าบอกแล้วมันเจ็บคอ
อืม ทำไมเตะแล้วมันที่เศร้า นั่งกินดีๆหันหน้ามาพี่ เออ
ระวังหมี ระวังหมีออกเด้ <laughs> ฮู้จักติหมี ฮู้อยู่บ่
บ่จัก
บ่ฮู้
กินข้าวไหม
นางลอยฮู้อยู่บ่หมีน่ะ
เป็นอย่างขี้มัน
หมี ขี้มัน
แม่งควม มีก็คือ
ไปมาขายหยังอันนั้น
ไม่ซะ
เดี๋ยวว่าได้เฮีย
เจ๊
บ่าวลาวคิดว่าผัวเจ้านี่น่าสิอยู่หน้าอัน แม่มิว
แม่มิว
เพราะว่าหน้าป้าลุงเจ้านี่แล้วเบิดแล้วบ่
เดี๋ยว
เนี่ยยังไม่ได้สุก
เอ้า
อืมยังบ่สุก
ยังบ่สุกอยู่
เจ้าใส่ข้าว
เบิ่งหาขอไม้บ่าวลาวดูมันเบิดน่ะนี่ไม้เบิด
ไปหากินให้เมียกินใช่ไหม ไปตัวเทียตัวเดียว
ผัวก็บ่ไปหากินให้
มาหากินให้ มาให้
มื้อแลงแล้วเจ้าไปเองเด้อนางลอยเด้อ
อืม
ไปเองเด้อกับลูกเด้อมื้อแลงเด้อ
มันขับแล้วว่า
บ่แล้วไปกลางคืนแล้วไปเยี่ยงกบเยี่ยงเขียด
<laughs> คอยยานคือกัน <laughs> ยาน
เจ้า ก็ย้านบ่ เจ้าให้ผัวเจ้านี่เอาบุญมีนี่เจ้าก็ไปกับบุญเพ็ง ไปบ่บุญเพ็ง
อืม
ย้านคือกันอีก ส่วนเสี่ยวจะไปนำเฮ้ย นางดำมาเด้
บ่ไปนะ
บ่ไปบ่
บ่ไป
เออ
ให้มันบันเพื่อจับเพื่อตื้อ
อืม
อาบน้ำแล้ว
ก็ได้อิ่มบาทหนึ่งที่เรานางไปหาเลย
คอย
เรือเขียดตัวหนึ่ง
มันก็ไปขุดอันนี้ก็ได้ตัวนึง
อืม
ตัวคอยไปตัวทิพย์ตัวเดิน
นี่ได้เห็ดนี่ไปจีเราเล่น
ผัวไปทั่วที่ทั่วแดน
ไม่ได้บอก
ที่ทั่วแดนเนี่ยใดเขาไปเฮ็ดเวียกเขาก็ อิ่มท้องเขาหั่นนะ
เวทเวทเวทให้
อืม
ว่าผัวไปทั่วที่ทั่วแดน
อืม
คว้าเราไปกินข้าวอยู่หันหันไปกินข้าวอยู่ช้างหัน เจ้าเฮ็ดช้างเฮ็ดเวียกเจ้าบ่ได้เฮ็ดช่วยกัน
เอาไปกินข้าวนำเขา
แม่
อ้าว
มื้ออื่นนี่มื้อเช้านี่ไปกินอยู่หันเลย
คือเป็นแนวนั้น
บ่มีเขากินอยู่เหือนก็ไปกินอยู่หัน
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ได้ตำไม่ได้
ครับดีๆเนาะ ในเฮือนบ่มีของกินไปกินนำเขาบ้านนี่
แบบนั้นแล้ว พอก็ได้ไปไปนี่
บ่ลูกสาวไดบ่ได้แม่นไอ้เกิ่ง
เออลูกสาวน่ะบ่เป็นหยังดอกมันเด็กน้อย
ที่ว่านี่คือแบบว่าบุญเพ็งนะมีเพื่อนเจ้าของไม่แนวกิน ไปเรียนกินข้าวเพื่อนช้างสองมื้อสามมื้อ
มีหยังบุญเพ็งไปกินน่ะกินหยังเฮือนสั่ง เฮือนนั่นเอื้อยดำเอื้อยนมน่ะกินหยังกินหล่อนี้
มีบักหง
กว่ากิโล
ตำปี
กว่ากิโลก็ตำหุง
แม่น
เอาบ่จากมือจะมาให้มาหุง เอามาก็บ่มีไฟตำอีก
มันบ่อยากกิน
ร้อยกินอยู่ว่าผมหุง
โอ้ย อย่ามันเถาะลืด
อันเดียวยัดกระเพาะขึ้น
อย่า ลูกคอเดี๋ยวบ่ได้ใหญ่จำได้
กินตำหุงแล้วยัดกระเพาะขึ้น
ยังก็ ออก
กินหอยดิบนะบ่ยัดเจ็บบ่ยัดกระเพาะขึ้นจะโถงลอย
อืม ลูกค่อยบ่ทันได้ใหญ่ย้านตายปาลูกบาดนี่
ใช่บ่ไข่บ่ มัน แต่ชื่อแนวกินมาน่ะถ้านั่งลอยกินบ่ได้ผัวแห้งบ่ได้ว่าแห้งกลัวเขาลูก มันบอกความจริงเด้อพี่น้องเอ้ย ผัวนี่กินหลายคนลูกเลยเวลาเขาซื้อหยังมา
กินหลายกินแซ่บอีก
พอสิว่าเห็นเมื่อวานเนี่ยเราเขาซื้ออัน หมูหวานเนาะหมูปิ้งอันนี้หมูปิ้งกับฮอนดอกฮอนดอกนะลูกบ่กินจ้ำพองับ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 เลย นางน้อยก็ยังหัวขวนแม่นบ่
แม่
ก็เห็นเมื่อวานอ้าวซื้อมาให้ลูกพ่อคือกินก่อน
คอยเห็นคือกัน
บ่กินว่าซั่นบ้าโถ เบิดคำสิว่า
จะไปเยื่องไปเยื่องก็บ่ไปแล้วเชื่อได้
หิวข้าวนะก็เบิ่งเมื่อวาน
อืม
อย่าไปเยื่องก็บ่ไป
ไปเมื่อคืนเราเว้าไปเยื่องนี่ซะโอ้ยเมื่อยบ่ไปแล้ว
เมื่อย
เมื่อย
จักอะไรเมื่อย
บ่ได้ยินเสียงหยังฮ้องอีกบ่เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่
แม่น
แม่
บ่
บ่ได้ยินแล้ว มื้อแลงนี่ระวังเด้อ มื้อนี้มื้อแลงนี่วันศีลใหญ่เด้
แม่
คันฮ้องนี่มันต้องฮ้องอีกมื้อแลงนี่ถ้าเบิ่งโลด
วันชินในเชียห้องว่าจ้ะ
แม่น
อ้าวไม่ใช่มามันก็จะของมันชิ้นหั่นแหละ
เออมื้อแลงซุมเจ้าอย่าไปไสเด้อวันศีลใหญ่เด้อ บ่ต้องออกไปหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืน
ชิ้น
วันศีลแหละงูเงี้ยวสัตว์สรพิษเพิ่นออก
ยังมันก็ออก
อืม
อิ่มแล้วบอกว่านี่ อิ่มแล้ว หรือว่าเออมาให้แม่มันอิ่มเลย ร้อยให้เจ้าได้หันเลย
พอกินอิ่มแล้วนะ
อิ่มเลย อยากให้แม่กินบ่บัด เออกินกินกิน แม่ยังบัดนี้ย่าน
แฮ่
หึ
<laughs> มันยาน
บ่เรื่องในย่านปาดโตก่อนว่าเอายับมาให้แม่
ขนาดเตเวนนี่ยานโว้ย
แม่นซะบ่ ขนาดแต่เว้นยังย้าน ย้านซะบ่บุญเพ็ง
แต่คืนนี้ขอยานคือกันนั่นแหละ
อื เอาเรื่องวันศีลวันพระงง
อิหยังในหูดังน่ะ อิหยังขี้ดังบ่หรืออิหยังติดหูดังน่ะ
เอา
ในหูดังหั่นน่ะ หูน่ะไปทาแป้งซะบ่หรือว่าอิหยังขาวหุ่ง
แต่
ทาแป้งเธอ
นะคน
เต็ม
โอ้ยอยากให้ใหญ่ทันไอ้ดำเด้เนาะ บุญเพ็งนี่ ปกตินี่ถ้านางลอย อยู่ดีนี่น่าสิได้ไปค้นเขาซอยสร้างพุ่นแหล้วเนาะ อันนี้เขาบอกไปซอยเขาสร้างซะบาดนี่
ไปบ่ได้ก็บ่สบายจัง
บ่ซอยลูกเดี๋ยวบ่สบายเอ้ย มันมีพันมันมี
แล้วโลดบัดนี้เขาบ่ให้เข้าแท้ๆเฮ็ด
เลวรถ
ซอย ซอยขาดครึ่งขาดตอนอยู่เนี่ยนี่
ขาดเคิน
ก็บ้านเฮาน่ะกันก็คือบ้านเฮาน่ะเขาให้เป็นตามรายวันเลยเด้
เฮ็ดขาดๆเขินๆนี่ยังบ่ได้ยังซ้ำ
แต่คือทางนี้นะเขาบ่นั่น
มาแล้วลูกเราอยู่
คือบ้านเฮานะ
ลูกเป็นไอ
เฮ็ดน้อยก็ได้น้อยเฮ็ดหลายก็ได้หลายแล้วแหละ สิเป็นแนวนั้น เอาไรแล้วแล้วจากมือจากมือ
โอ้ยน่าสิเบิดถุงในกองข้าว
เอาเหยาะซ้ำกับเฮาบ่
อ้อเหยาะนี่ ตายแล้วสิได้จักสอบนี่
แต่ได้อยู่เทิงอะเด้อยู่เทิงอะเด้
ยังเนาะ
อยู่เทิงเฮือนแล้วอะเด้
ยังหลายอยู่พี่ตัวนี้ก็บ่แม่นพันได้กู้บ่นี่
หนึ่ง ยัง
มันสิหล่นคาให้หน้า
เออน้ำลาย
มันลมมันหนาวก็อย่าใส่ให้ลูกว่าเสื้อแขนสั้นนะใส่เสื้อกล้ามใส่แขนยาว
ใส่เสื้อแขนยาว อ่ะมันบ่สบายเด้
นี่คือ เอื้อยนี่ก็ใส่เสื้อแขนยาวนี่
หาไปแกะเด้
ไปขุดจิหลอกับลุงจ่อยบ่
เออ
<laughs> ลุงจ่อยบ่ได้ซอยบ่
สวยคือกัน
ลุงจ่อยบ่ได้ขุดซอยบ่
ปุ๊บ
สรุปแล้วเจ้าได้จักโตลุงจ่อยได้จักโตขุดจิหลอน่ะ
ฮาโต้ใครก็ดีฮาโต้
ทั้งเบิดเก่าโต
คนละ5โต
ได้หน่อยแค่คนละหาโต คือว่าเอาคนละ10โตมันจึงอีก หึ
บอบบี้ บาเห็น
ทางนั้นคือเห็นลาย
บ่เห็น
คือบ่ไปขุดทางมือเอาไปตามพ่อเจ้ามือน่ะ
โอ้ทางนั้นก็ยินหลอก
หวยลายๆน่ะ
ลายแล้วเธอนั้นนะ
ผู้ ทางน่ะผู้มันไกลบ่
มันไก่
ไปแล้วก็ลงไปงมมาปลาในหนองหาเลย
ปลาหลายๆเนาะลูกเบียด
จาน
แม่น
ลูกเบียด
ลายเลย
ตำหมักแตง นางนมครับมากินตำหมักแตงคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แตงก็สิเบิดเด้อฮะ เอาได้ ก็ว่าผัวกินอยู่บ่หมักแตงน่ะกินแล้วน่ะ
กลับมากินตำหมักแตง กลับมากินตำหัวเชียงไคกับข้าวอีกแล้วใครยุปลูกไว้แล้วหัวเชียงไคก็ดี
มันนี่กินบ่ได้ดอก ทางปกติ
ใจกี่ปอเดียวเลย
คันข่อยบ่ใส่ขี้ให้ก็จักว่าตายคาของเลยก็จักคันข่อยบ่เฮ็ดให้
แห้งค่าของ
บ่ยันแห้งคาของเลยอยู่แม่นบ่ลอย อ่าน
เฮ้ยลูกหลาน
คือบ่คั่วเขียดนะใส่น้ำโลด
อือหือ มันก็ติดสีก็ดีแล้วแหละ คันข่อยบ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้กินซับเนาะบุญเพ็ง
ไปเลยคุณนึกตกแล้วมากู
แล้วเลย แม่ลอยตีว่ามันหน่อยว่าซั่นบ่เฮ็ด
ไอ้ยังเห็นปอดเลย ลูกตกลง
พอไปเฮ็ดเวียกก็กินใส่ปากพ่อพู้นแหล้ว คือว่าแหละกินหยังก็กินแล้วพ่อน่ะบ่ยากดอกนะ เขาย่อหยังก็กินอันนั้นนะ
อืม
หรือเขาให้ยกโป๊ะแล้วก็สิอิ่มยกโป๊ะแล้วก็แล้ว
ไปลูก
โดย ว่าอะไร
เรา
หึ
คอยกิน กินมะม่วง
มะม่วงในไส ไสมีมะม่วงน่ะ มันเป็นหมากเลยซะบ่
<laughs>
ไผเอามาให้มะม่วง
สั่ง
โอ้
ซื้อเอาก็กิน
ป้าลุงข่อยกินมะม่วงหักขี้ไปผู้ สงสัยไปกินอยู่เฮือนสร้างผู้บ่
ไม่
อ๋อ
อันนี้อยากกินขนมเลยไปกินอยู่ห้างบ่มีเงิน
บ่
ไปกินอยู่ห้างให้อยากกิน หมดยา
กินได้ไรอายบ่สบายกินขนม
จากไม่ได้
ปะแทงสิบ่กลัวเก่าบ่ลอย
ขนาดให้เด อยากกิน
แต่
ปลาแม่ละปลาแม่
อิ่มแล้วบ่
ปลาแม่
เบิดบ่ติหลอน
หมด
เรียบร้อย ก็พอจังไปแล้วจ้ะ
ป๊าดโธ่ คันตักน้ำกิน จอกใส่น้ำกินหั่นนะ โอ้บาดเนี่ย
เพลงเลย
<coughs> บ่าววี่คือมาเสียงดังแท้เนาะบ่าววี่
อืม
<coughs> บ่าววี่ห้องกังวากมากเลย ยอมได้บ่าววี่เอ้ยขนาดนี้
พอแล้วค่อย กูอยากมันติด ไปแห่งดังขึ้นดัง
ปลากระโตกก่อน
น้ำสางบ่น่ะ
เก็บบาดนี้เก็บ
จะกินน้ำสางบ่จะไปตักแต่มื้อใดนางลอย
ตักมาเสา
ไปตักมือเช้า
เสา
โอ้ มื้อเช้าไปตักน้ำกินอีกเลย
แล้วหดผักเลยไปตักน้ำ
โอ้จะหดผักบ่มื้อเช้า
แล้ว แม่
อันน่ะไม่ใช่หดผักน่ะ
พอดังๆจะ
อยู่ห้อง
โอ้ไปเอาน้ำห้อง แล้วไปเอาน้ำน้องฮะบ่เอาน้ำน้องบ่
แม่
ไปหาน้ำน้อง
แม่
น้ำน้องมาหดผัก
ผัวกันนั่งเบิ่งอยู่เสอะ พักนะ
ผัวเอาลูกบ่
หนูก็นอนมือเช้า
โอ้หักบ่ไปตักซอยผัวก็ดิ
มันนั่งบน
<laughs> ผัวนางให้กำลังใจ สู้ๆเด้อเฮ้ยเนาะผัวก็ว่าเอ้าสู้ๆสู้ๆสู้ๆข่อยเป็นกำลังใจให้แหละเนาะ
ล้างถ้วยแล้วไปตักน้ำนี่
โคกน่ะล่างเลยได้
ล้างแล้วบ่
ล้าง
บ่าวลาวกำลังว่าโอ้ สิท่าให้มันขึ้นสนิมกูบ่ว่าอย่างสิล้าง
ล่างแล้ว
แน่นี่โอ้
เอาไว้ดีๆเพิ่นเพ่งจังน้อยมันตก
เอาไปเก็บบัดนี้กระตกเขากินอิ่มเลยเด้อคนเก่ง
เตะได้
ไปไว้ไว้
เอ๊ะตกเข้าไปเก็บไว้
ปิดเข่าปิดเข่า
ปิด
อย่าได้ยัง
ปิดปิดบ่มีหยังเว้ยป้าลุงอยู่นี่บ่ต้องย้าน
ย่านยัง สุ
ป้าลุงอยู่นี่แหละบ่ต้องย้านดอกเอาไปเก็บ
นี่เฮ็ดแบบนี้
บ่มีบ่มีบ่มีหยัง ป้าลุงก็อยู่นี่กลางเว้นบ่มีหยังเว้าซื่อๆบ่มีหยัง
บ่ต้องย้านบ่ต้องย้าน
ย่านพี่น้อง เว้า โอเคโอเค มันบ่หรอก
เอาไว้
หิวข้าวคือกันแหละบ่าวลาวก็ได้บัดนี้
บอกว่านี่สิรีหิวข้าวว่าซั่น
หิวข้าวแล้วอยากกินคั่วจิหล่อก็เบิดแล้วบะ เหลือแต่ตำหมักแตง ตำหมักแตงก็บ่มักแล้วอันนี้
เอ้ย โคจิหล่อแล้วยังไข่เนาะยังเต็มถก เรียบกบกบกบ
ตำหมักแตงก็เอาไว้ให้นางลอยกินซะบ่ไปยากของนางดอก
แน
แม่นเบิดเท่านี้บ่มักแตงก็ซื้อมาเมื่อวาน
่
มื้อแลงสิกินหยังบาดนี้
จัก กินข้าวอมข้าว
ไก่เด้ซะสิกินได้อยู่บ่
แต่ไม่ได้กิน
ไก่บ่ได้กินว่าซั่น
ใส่ให้ถือเสียนมา เสียนมา เออ
เป็นตาเมื่อยนำเขาเด้อ นั่นเด้เบิ่งน้องเด้อหาจักหน่อยน้องเอาตีนป้อนลงหาจุลุยลงหาเลยเด้ <coughs> เนาะบุญมี
โอเคโอเคมันเป็นจุดที่ ก็ถูกมันจะเออบ่ได้เสิร์ฟตามมากินเลย ถ่ายเนี่ยพูดละ เก็บกับเขาให้นางเพลง
เอ๊ะเธอพ่อนี่เฮ้
งาน
เฮ้ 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 เฮ้
อาย
เฮ้
เป็นอาย
ตอนนั้น
เฮ้ เฮ้
โอ้ยอายบ่เขิน
บุญเพ็งเด้จะไปเฮ็ดเวียกแทนแม่เจ้า ไปคนข้าวซอยเอื้อยนุช เอื้อยนุชเอื้อยดำ
ก็ได้กินข้าวนะ
อะ
ก็ได้กินข้าวกินเลย
มาแล้วบัดไปกินข้าวนำเขาเด้อหายามมื้อเช้า บ่ไปแล้วบ่ คันแม่ลอยไปนี่คือว่า
คือมือไปกินข้าวเลยฮะ
ฮะ นาดไปกินคู่มื้อว่าซั่น
มันอิ่มมาหันเอาพูดก็อิ่มข้าวเลย มีอย่าง มีของกินเลยป่า
บัดแม่ลอยไปบัดอยากแล่นนำเด้อคันแม่ไปซอยเขานี่เพิ่นก็แล่นนำเลยแหละออกหน้าก่อนโลด ไปบ่ไปกับลุงไป ไป ลุงก็สิไปผู้เจ้าก็ไปซอยเขา หรือว่าเขาพักผ่อนแล้วบ่
ผักแดง
อืม <coughs>
หิวข้าว
พักผ่อนแล้วซั่น
เอื้อเอื้อเอื้อ
ไปบอก
หิวก็ไปปั้นกินแล้วข้าวอยู่รถพู้น เจ้ากินข้าวในติ๊บกะซะก็ขอนางลอยได้กินจักปั้นหนึ่ง
<laughs> ผัดอ่า
บายเกลือเอาเนาะลอยเนาะ <coughs>
งามแล้วนะ
เออ
โอ้ยไอแตกแท้ไอแสบไอนัว มาม่าปลากระป๋องน่ะเบิดแล้วบ่
ไปถามหาขนาดชิ้นแห้งยังบ่มี
บ่แล้วย้านว่ายังอยู่แล้วก็ แบบ ให้ลูกกินน่ะนะ
บ่มีแล้ว
บ่
เบิดแล้วว่าซั่น
เดียว มื้อนี้มันปวดนี่ อาบน้ำเด้อ สิอาบน้ำ
บ่อาบแล้วบุญเพ็งว่าเจ้าก็ยังบ่อาบสองมื้อแหละก็สิว่าแล้วจักหน่อย เจ้าบ่พาข้อยอาบสองมื้อแหละ
ไปสิอาบคือกันแหละ
จะมา
เออ
บ่คันอาบก็อาบตอนนี้มันยังแดดยังเว้นนี่มันจังบ่หนาว
FC ว่าแต่มันหนาวนะนางลอย สูบน้ำนะใส่กระซ้ำแล้วไปตากแดดไว้ แล้วมันก็สิอุ่นแล้วก็มาอาบมันกับลูก
บ่ อาบมื้อนี้ก็ได้สิเป็น
อาบไปนี่ก็ได้ก็อาบโลด
<coughs>
เพิ่นว่าแบบว่าเห็นชุมเจ้าเวลายามหนาวแล้วบ่อาบน้ำมันหนาวว่ะ
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง
จับไปตำรวจ
เพิ่นก็เลยแนะนำแบบนี้
ตำรวจไปจับตำรวจตำรวจตำรวจ
อืม
ตำรวจมาแล้ว
อา อา
ตำรวจ ตำรวจ
ที่จริงอัน ลูกน่ะเหี่ยวใส่ซกน่ะเด้อหะ น้ำเหี่ยวอันบุญมีเด้อหั่นน่ะ <coughs> จะเปลี่ยนโลดส่งลูกจ้ะ
มันแสบ
มันแสบก้นแสบดากมันได้มันเหี่ยว
<laughs>
<coughs>
บ่
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ไปอาบน้ำลูกปะ
ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ
มามือใหม่
กูแดบ
สิซื้อมา
มามื้อหน้าเด้อสิซื้อของกินมาฝากสิซื้อปลาคอใหญ่มาฝากเด้อ
โอ้โด
คันมีเด้อ ย้านเขาหาบ่ได้แม่ค้าก็เขาบ่ได้ขายคือกันเด้
กินอยู่บ่หอย
ไม่อยากหอย
บ่อยากหอยแล้ว เบื่อหอยแล้ว
บ่อยากหอย
กบได้ซะกินอยู่
ไม่อยากเลยกบนะ
กบก็บ่อยาก
กบก็บ่อยาก
อยากกินแต่ปลา
เลย
ปลานี่อยากปลาหยังแน่นอกจากปลาข่อ
โอ๊ยก็กินได้แต่ปลาโข
ปลาคือ
ปลาคอกับปลาดุกกับปลาดุกจะก็กินได้หรอ
ปลา ปลาคือเบาเบายังซื้อตอนนั้นเลย มีบ่
มันบ่มี อันนี้ก็ต้องอยู่ตลาดกินโก
มันหายากปลาขาวแบบนั้น ปลากระบอก แม่นบ่
แม่น เพราะว่าตอนน้ำขึ้นเด้เขาซื้อหนทาง
แม่นแม่น
อย่าเฮ็ดน้อง
อย่าตบน้องแฮงจะแล้วอยู่ตลาดแกงกอกพุ่นเนาะ <coughs> ไปบ่จะไปซื้อกับบ่าวลาวไป ไปตลาดแกงกอกตอนนี้ไป
เดี๋ยวนี้
แม่น
บ่ข้ามมือละ
จักแล้วเฮ้ยบัดมาแล้วเจ้านั่งสองแถวมาได้
บ่ทันแล้วมื้อนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวสิจ้างให้ดอกสิเอาเงินให้เลยเอา ฝากนั่งลอยเมื่อน้ำในเด้อสิว่าโซเฟอร์
กล้ามาอยู่เลย
เออบ่กล้า
<coughs> ถ้าเกิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เขามาเบิ่งมาชมเด้ออยาก ช่วยเหลือนางร้อยเพิ่นเนาะ
ต้องอยู่ของกิน
เรื่องของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีเด้อบ่าวลาวยินดีสิเป็นสะพานบุญให้พอได้เวลาเขามาหานางพอได้ซื้อของติดไม้ติดมือมาให้นางกินนำหั้นนะ มันก็ลำพี่น้องเอ้ยแต่ว่า รอถ้ากินแต่นำผัวบัด คือบางมื้อว่าผัวไปเฮ็ดเวียกเมื่อยก็อ้างว่าเมื่อยแล้วก็บ่ได้ไป ข้อยเมื่อยแล้วข้อยบ่ไปแน่นี่อิหยังประมาณนี้เนาะ
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง
ก็แล้วไปก็เลยบ่ได้กินผู้เมียก็อดๆอยากๆแบบนี้แหละ ทั้งลูกทั้งเมีย
อย่าตบหน้าเอาเฮ้
แถมมันนางก็เลือกกินในตอนนี้กบก็กินดูหลายก็บ่อยากแหละ หอยก็กินจนเบื่อแหละหอยก็ดี ปลาก็ กินได้แต่ปลาข่อกับปลากระบอกปลาขาวเนี่ยหยังประมาณนี้หั้นนะ ปลาอย่างอื่นนางก็บ่กินเพราะว่าพื้นหมูเลยนางแฮ่งบ่กินบ่ใกล้เลย หมูนี่ก็ดี
ไม่อยากต่อย
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง
อยากต่อย
เฮ้
เรื่องหมูนี่คือกันบางคนก็
อยากต่อย
ยังมาคอมเมนต์ว่า
ต่อย
โรคบ้าหมูนี่เขาห้ามให้กินหมูบ่ให้กินหมู <coughs> แต่คือทั้งแม่ คุณแม่ซ้ำคุกเพิ่นก็ ยืนยันแล้วบ่มีแพทย์หมอทางใดเขาแบบว่าวินิจฉัยว่ากินหมูแล้วสิผิดจังซั่นจังซี้บ่แม่น สิ่งที่ผิดนี่คือ เขาบ่ให้กินหมูดิบเท่านั้น ว่าซั่นเพราะว่าหมูนี่มันมีเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้วถ้าว่าไปกินหมูดิบ ต้องกินให้มันสุกอิหยังประมาณนี้ มื้อหน้าแหละกินหมูเด้อลอยเด้อ
อุ้ยบ่
บ่กินอีกคือเก่า
บ่กิน
โดยเอาสบายดีลอย
สบายดี FC บ่าวลาว
โดยสบายดีสบายดีสบายดีบุญเพ็ง
สบายดี
ถอยไปลูก
โดยสบายดีบุญมี
ขวาดีตัว
บุญมีเอ้ย
ตัว
ไปเลยเด้อบัดนี้
โดย
บ่าวลาวสิเมื่อก่อนเด้อ
โดย
จะเบิ่งลูกเจ้าดีๆเด้อ
มาพี่ลูก
วันศีลจำได้มื้อนี้นะที่จริงผัวนี่ก็สิกลับมาแต่เว้นแน่ หาลูกหาเมีย นี่แหละนี่เฮือนเจ้านะสิมีสังกะสีนี่มุง บ่ให้มันเปียกนี่
แม่
มีเสาอยู่สองต้น เสาสองต้นอยู่นี้ เฮ็ดสังกะสีมุง ออกมา ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ตกลงกับทาง สร้างเพิ่นไว้แล้ว อ๋อโตแม่นไอ้เกิ่งบ่ขับรถไทยน่ะ <coughs> โอ้สร้าง แก่เข้าอยู่พุ่น ยังบ่ทันได้เว้าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ รอให้เขาแล้วเวียกแล้วงานเขาก่อนจังสิไปสอบถามเนาะ เรื่องราคากัน อ่ะ ขอบคุญขอบคุณ FC เบิร์ดสุขคนเด้อ เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปลาตัวนก โอ้ยสามารถจะกิน คือจะกินจนบ่อยากเลยนกนี่เนาะ พิลึกอีนี่ทั้งนกทั้งไก่แล้วว่ะ ส่องเบิ่งสวนผักสร้างก่อน ผักกาด ผักบัว หมักพริก แต่มะม่วงเพิ่นนี่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศแถวนี้ก็ น่าอยู่น่าเศร้าอยู่ได้พี่น้อง โอ้ ก็ว่ากันคนเข้าอยู่พู้น ลมเด้อพี่น้องเด้อลมเสียงดังเนาะ หน้าซุมเพิ่นนี่ก็ ปะลือปะลือเด้อพี่น้องเอ้ยกองข้าวใหญ่แล้ว จักมื้อใดแล้วเราสิ ได้ปั่นข้าวเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแรงหักแพงแบ่งปันกันเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะเอาสำบายดีสำบายดี